เรียนยกล้อคอร์สไม่ถึงพันเนี่ยนะ ผมไปเห็นใน TikTok มานะครับว่าช่องเกียร์ใหม่เขารับสอนยกล้อ จะไปรออะไรล่ะครับ ผมก็สมัครเรียนเลยครับ หลังจากที่เกือบหงายคาสนามครั้งก่อน เลยต้องมาเรียนเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงที่สำคัญถ้าจะเอารถ bigbike ไปฝึกยกเองแต่พลาดมาทีน่าจะเสียหายหลายแสน ซึ่งถ้าเทียบกับคอร์สนี้ในราคาไม่ถึงพันถ้าจะล้มก็ทิ้งรถได้เลยไม่ต้องกลัวพังเขาจะสอนเริ่มจากเทคนิคง่ายๆ การใช้เบรกกับคันเร่งก่อน หลักการก็คือเมื่อล้อลอยแล้ว สิ่งที่คุมไม่ให้หงายก็คือเบรกหลังต้องฝึกใช้ให้คล่อง พอใช้คล่องแล้วก็เริ่มดีดคลัตช์ให้ล้อลอย ซึ่งคอร์สที่ผมเรียนจะเป็นการยกล้อที่ความเร็วต่ำต้องใช้คันเร่งกับคลัตช์ในรอบที่สัมพันธ์กัน ไม่งั้นก็จะหงายหรือยกไม่ขึ้น ซึ่งจะเป็นการยกล้อสไตล์ stunt ที่จะใช้ความเร็วต่ำไม่ใช่การยกล้อที่ความเร็วสูงเพราะอาจารย์บอกว่ามันอันตรายเวลาพลาดจะเจ็บหนัก แล้วถ้าเราผิดพลาดตรงไหนที่ทำให้ยกล้อไม่ได้อาจารย์ก็จะสอนหมดครับว่าสาเหตุอะไร แล้วก็ค่อยๆแก้ไขปรับปรุงไปทีละ step ส่วนผมติดตรงการใช้เบรกเลยต้องฝึกการใช้เบรกหลังให้คล่อง แต่ก็อย่าเอาไปยกเล่นบนถนนนะครับเพื่อนๆอาจจะโดนยึดรถเอาได้เลยนะเวลาที่ล้อลอยครั้งหน้าผมก็จะรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้รถเสียหลักถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักหาเกียร์ใหม่ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อผมแปะไว้ให้ในคอมเมนต์